Where'd you go? Where's your home? How'd you end up all alone? Can you hear me now?
ตอนนี้ฝนตกนะครับ หลวงพ่อนะครับที่ หลวงพ่อที่พ่อไปคุยด้วยเมื่อ part ที่แล้วก็โอ้โหมาบุกถึงบ้านนะครับ แล้วพอมาถึงหน้าประตูโอ้กดกิ่งกันเลยนะครับ กดกิ่งกันเลย ใครนะชื่ออะไรนะซูซานก็มา เปิดนะฮะ
Good afternoon, miss. I'm Father Laigle of the Winter Hill Diocese,
Good afternoon นี่อุต
and this is Father DiCosimo.
นี่ afternoon มึงอะดู มืดตึบเลยฮะ
We've heard of the unfortunate tribulations that have befallen this house,
โอ้โห เราได้ ข่าวว่าบ้านนี้มีการ
and we've come to offer a blessing for better days for this place.
ตีหลีกันนะ เสียงดังปับปับปับนะฮะแล้วก็
Would the master or mistress be home?
มี
Who is that?
ทำให้เด็กดูด้วยนะจริงหรือเปล่านะ
What? Get the hell out of my house, bloody parasites.
โอ้โห
Take your skirts back to the poor mix in town.
ปู่นะฮะชื่ออะไร นะ ฟา เบียสปะ ฟาเบียส
They'll swallow your Jesus crap.
ก็ มาด่าหลวงพ่อ เหมือนประมาณ
But get off my lawn or I'll give you a reason to pray for your East.
ว่า ไล่หลวงพ่อกลับนะครับบอ กว่า บ้านเรานี่มันไม่มีการตีหลีนะให้เด็กดูนะครับเพราะฉะนั้นกลับไปซานะฮะ
Peddling their tripe here on my property.
อันนี้ ตรงตีหลีอันนี้มันไม่ใช่นะครับ
Make sure they're let out those gates.
โอ้ยแล้วหันมาเจอ Lucius ครับ Lucius มองอย่างอาฆาตแล้วทำปากเป็ด <laughs> โอ้มองมองจ้อง โอ้ยไอ้นี่นี่หว่า ไอ้คนที่สอดรู้สอดเห็นนะครับที่ โดนนักสืบ ชื่ออะไรวะ นักสืบชื่อไอ้นั่นแหละครับมันที่มันไล่ออกไปนะฮะ ที่โดนไล่ออกไปนะไอ้คนที่จะมายุ่งเรื่องชาวบ้านนะฮะ นักสืบชื่ออะไรวะ จำไม่ได้ <laughs> แต่ก็ลืมสวัสดีเนี่ยก็ขอกลับสวัสดีทุกคนนะครับอยู่กับผม SPARKER ครับก็อยู่ใน Lucius นะครับผมเป็น อยู่ในรายการ SPARKER TV ครับก็เป็นรายการที่ เด็กดูได้ครับผู้ใหญ่ดูดีนะครับ ก็เด็กควรจะให้คำแนะนำผู้ใหญ่ด้วยนะครับถ้าดูแนวผมนะ <laughs> โอเคก็ ดูไอ้คนสอดรู้สอดเห็นมันย่องต่อนะ มันย่องไปไหนวะ แล้วมันรู้ทางเข้าบ้านได้ไงวะเฮ้ยแม่งมาห้องใต้ดินว่ะห้องบูชายัน ขนาดหลวงพ่อแกมาขอเข้าทางประตูดีๆเขายังไม่ให้อะ และไอ้นี่มันจะให้ไหมครับ ส่องใหญ่อะส่องจะมาโดวายหรือเปล่าวะ วายปี1930มันต้องเก็บนานๆใช่ไหม
Who are you?
นายเป็นใคร
What are you doing here?
มาที่นี่ทำไมวะ
Ah, you surprised me.
I'm Wayne Preston from the Herald.
รู้สึกมันจะชื่อเวนแฮตตัน นะมันบอกว่า
I'd like a word with you about recent events here at Dante Manor.
ฉันรู้เรื่องเกี่ยว กับคฤหาสน์ดันเต้แล้ว
I'm willing to pay handsomely for information.
ฉันเลย มา นะครับ ประมาณนี้
Don't you know who I am?
มึงรู้ไหมว่ากูเป็นใคร
Oh, Mr.
โอ้ ข อโทษ
Wagner, I'm so sorry. I tried the doorbell, but there was no answer.
ฉันไม่รู้ว่า นายเป็นใคร นายเป็นลูกใคร นายเป็นลูกทักษิณหรือ
It looked like you were the brains, so I simply...
ไง อ้าวเอาหยิบขวด
You're trespassing.
ฉันจะเทเหล้าให้ นายสักหนึ่งจอกนะ
I could have you shot.
สักหนึ่งช็อตนะครับ
Hey, wait now!
ฉันรู้ว่านายกินเหล้าเยอะ งั้นฉันให้ทั้งขวดเลยแล้วกันนะ เป่า โอ้ยเชี่ยเหล้าหาย โอ้แล้วดูมึงตาย มีแสงไฟฉาย มองดีๆจะเห็นหนูนะ เห็นไหมไปแล้ว <laughs> ไม่เกี่ยวเลยหนู หนูน้อย นะครับ อ้าว มีไฟครับ เป็นคนร้อนแรง เป็นคนไวไฟนะครับ ไวไฟ Lucius ก็ลุกขึ้นมาเจอกับ ชื่ออะไรนะ ลืม
Ah,
แย่
what wonderfully gruesome effects you have.
โอ้ Lucius นายนี่มันเยี่ยมจริง
Now we must go on.
ๆนาย สร้าง
We must continue with no looking back.
ปรากฏการณ์อัน น่าภูมิใจให้กับฉันนะ
There are those sniffing about, Lucius.
แล้ว
They suspect you must be.
ตอนนี้ถึงเวลาที่ฉันจะต้องสอน พลังแฟนตาซีให้
But now it is time to teach you the greater skills, so that you can protect yourself
นายเพื่อนายปกป้องกันตัวแล้วนะ มันเป็น skill ที่ทำให้นายป้องกันตัว
if the need arises. Do you like to light fires?
Lucius นายชอบไฟไหม ชอบครับผมคนไวไฟครับ
Your daddy tells you not to play with matches.
พ่อนาย บอกเสมอเลยใช่ไหมว่าอย่าเล่นไม้ขีดไฟแต่ว่าฉันจะบอกวิธีที่ดีกว่านั้นให้นะ
Better way.
กด5จึ๊บ
Oh,
เอ้ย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 อย่างนี้นี่เองเอ้ยชาร์จได้ป่าวะ เอ้ย เอ้ยเผาบ้าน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  เดี๋ยวชาร์จพลังก่อนชาร์จพลัง
what talent.
ฮือ ชาร์จปล่อย
Now listen to me, Lucius. This skill can only be used sometimes,
ฉันจะบอกว่า skill นี้มันใช้ไม่ได้บ่อยๆนะ
and in the most extreme of situations.
อย่าใช้มันมากเพราะเดี๋ยวมันจะเผากู
Each time you make a sacrifice,
เออเผาเผา
you can attain this skill, but only for a short time,
เฮ้ย มั น skill นี้แม่งมัน เผาเผา
until the power dissipates.
เผา เผาเผาเผาตาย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  ตาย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  ขออีกปึ้งหนึ่งโอเค <laughs> จบ นะครับเราก็ได้พลังแฟนตาซีไฟมานะครับ โอเค วันที่1 เมษาหรือเปล่า นะ Lucius นอนอยู่กลางดึกครับ อ้าวเปิดไฟเฉย หรือว่าจะเป็นไอ้นักข่าวนั้นวะ ไม่ใช่มั้ง โดนตีหัวไปแล้ว ใครวะ ประตูก็ไม่ปิด โอ้แย่ เอา
Come on, my boy.
ปลุกอีก
It's time we talked.
มานี่ my boy เรามีเรื่องที่จะต้องคุยกันนะ
So, you've been exploring and you found the chamber.
มึงได้ค้น พบห้องใต้ดินแล้วใช่ไหม
Well done, Lucius.
ทำได้ดีมาก Lucius นะ
Get your clothes on and meet me down there.
ใส่ชุดแล้วลงไปหาฉัน
Don't let anyone see you on the way.
หน่อยนะ อย่าให้ใครเห็นล่ะ ฉัน ว่าเขายังไม่นอนกันหรอก
I noticed that not everyone is sleeping yet.
นะ1 เมษายนนะครับ Betrayer หรือเปล่า Betrayer แปลว่าการหักหลังนะฮะ โอเค เราก็ต้องไปห้องใต้ดินกัน เดี๋ยวปิดประตูก่อน ไปทางไหนอะเฮ้ย แม่งยังล็อกอยู่เลย ตรงนี้ยังมีไฟ เฮ้ย แม่งล็อกหมดเลย หรือว่าประตูข้างนอกวะ ข้างนอกซูซานนะฮะ เฮ้ยจะได้ เยี่ยม โอ้โหเชี่ยฝนตก เดี๋ยว Lucius ก็ไม่สบายหรอก เห็นนะ นี่หม้อแปลง อึด พังสักทีดิ ไฟดับครับ ไฟดับ เก็บก่อน
Charles?
วิ่ง
Will? Anyone here?
วิ่ง โอ้โอ้ เอ้า เห็น
Lucius, what are you doing? Back to your bed right now.
อยู่ไหนวะ game over เฉย เชี่ย โอ้ไม่ ต้องมาเล่นใหม่ แย่ โอ้โห ต้องมาตรงนี้ใหม่เลย โอ้โห โคตรแย่ ต้องมาดูมันคุยกันใหม่ กู skip ได้ไหมเนี่ย โห skip ก็ไม่ได้ เดี๋ยวจะตัดเอานะครับ เดี๋ยวผมจะตัดออกนะครับ ในคลิป โอเค เรามาต่อกันเลยนะ เหมือนเดิมนะฮะ หลังจากที่เรา fail ไปนะ เปิดไม่ได้นะ ตาม step เดิมนะครับ โอเค เปิดประตู แล้วก็ใช้พลัง ปึ๊บ ไฟดับ ไม่มีคนเห็นนะฮะ เฮ้ย ทำไมเปิดประตูไม่ได้
Charles? Will? Anyone here?
เฮ้ย อะไรวะ
Lucius, what are you doing up? Go back to your bed right now.
หาความทรงจำ skill 3เป็น skill ล้างความทรงจำนะ เหมือนเราจะใช้มันได้นะ เปิดประตู เฮ้ย กูลงทาง วะ เฮ้ย ห้องล็อก ชิบหายละ ห้องล็อก ล็อกหมดเลย ไอ้เชี่ย ห้องนี้ก็ล็อก หรือเราจะเข้าผิดห้องวะ แย่จริง เปิดประตูมา นี่มันห้องน้ำเนี่ย นี่มันยังอยู่ชั้น2อยู่นะ เราต้องหาทางลงบันได โอ้ย แม่งมืดดีจังเลยเฮีย เดี๋ยวขอเปิดแมป เราอยู่ไหน เราอยู่นี้ เราจะหาทางลง เราต้องไปห้องใต้ดินนะ มันอยู่ไหนวะ มันต้อง เดี๋ยวนะ เราออกจากห้องแม่มา ก็น่าจะ ทางซ้ายมือนี่มันเป็นทาง คนละทางหรือเปล่า มันล็อกนะ มันล็อกนะครับ แสดงว่า ต้องไปโผล่ทางแถวเนี้ย ต้องออกไปทางนี้แล้วเลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรง นะ ประมาณนี้แหละ ออกทางนี้แล้วเลี้ยวซ้ายแล้วตรง เปิดประตูได้อย่างนี้ ตรงแล้ว เอ็มดิ ตอนนี้เราอยู่ห้องนี้เราออกมา ออกมาแล้วเลี้ยวซ้าย เปิดแมปดิ เลี้ยวซ้าย นี่ไง ทางลงเจอแล้ว แล้วก็ ทางนี้นะฮะ ถ้าจำไม่ผิดแล้วก็มาทางนี้ เยี่ยม แล้วก็มาทางนี้ นะครับ จะเจอรูปปั้นแล้วก็มาทางนี้นะฮะ เราจะเจอห้องซักผ้า แล้วเราก็ เปิดประตู ไปพบกับ วิวนะฮะ แอบมัน เห็น แล้วจะสะกดจิตมัน
Hey, Lucius, don't
เอาเชี่ย
It's just a shortage.
กูสาจำทางได้ เฟลอีกแล้ว โอ้โหโคตรแย่เลย เอาละครับ ก็มาต่อกันนะ หลังจากที่เราเฟลไป เราก็ต้องมาเดินเล่นตรงแถวนี้ก่อนนะครับ ไม่งั้นทำเร็วไปเราอาจจะโดนจับได้นะ ตรง ไอ้ลุงนั้นนะ เราต้องมาเดินเล่นแถวนี้ก่อน แล้วก็มาเปิดประตู ชึบ แล้วก็เปิดประตู ปิดประตูนะ แล้วก็ ไปที่หม้อแปลงไฟ แล้วก็ทำลาย ทำให้มันพัง ปึ๊บ โอเค ไฟดับ ไฟดับ ไฟดับนะ แล้วก็ เปิดแมปแป๊บ เราก็ต้อง มาทางนี้นะฮะ หลังจากประสบการณ์ที่เราเฟลมาหลายรอบ นะ อันนี้มันโอ้ยเชี่ย เห็นอีกแล้ว
Lucius, what are you doing up? Go back to your bed right now.
ล้างความทรงจำไป แล้วก็ ทางนี้นะฮะ ค่อนข้างที่จะลน ถูกห้องปะวะ เดี๋ยวนะ ขอเปิดแมปแป๊บ เฮ้ยเฮียคนเต็มเลย แล้วมันจะเข้ามาปะวะ ยังเราไปทางนี้ อุ้ยเชี่ยเอ้ย เจอกูอีกแล้ว ล้างความทรงจำครับ โอเค ไปได้ ลงบันไดไป นะ โอ้ย เจอกูจัง
Is the murderer?
อีดอกทอง
Hey, Lucius, don't worry. It's just a shortage. Let's get you to bed.
ไม่เห็นเรา นะ ต้องซักผ้านะ แล้วก็ เปิดไป ไม่เจอ รีบไปเลยจังหวะนี้ โอเค ผ่าน นะ ถึงไหนแล้ววะ เดี๋ยวขอไฟฉาย ไปมาหรือเปล่าวะ นี่เราต้องไปทางม่านนี้ แล้วก็ เปิดประตู แล้วก็ไปห้องลับนะ โอ้โห เชี่ย เฟลไป อย่างเยอะ โอ้ ถึงสักที
So, you've been led here.
มาถึงจนได้นะลู เซียส
You found the chamber.
ทำได้ดีจริงๆเลย
Well done, Lucius.
เหนื่อย
My two dumbass kids played down in these cellars for years
ไม่ดี ได้ไงกูต้องไปลุ้นไปเชิญโชครถบัสรถเก๋งจักรยานมอเตอร์ไซค์เนี่ย
and never suspected a thing.
เจอทั้งแนน ซี่
I had this chamber built with the mansion, you know, back in the day.
วิวใครอีกวะ เทอร์เลน ซู ซานอีกโอ้โห
This is where it all happens, Lucius.
แม่ง
This is the heart of Dante Manor.
โคตรเหนื่อยครับจริงๆ ผมเฟลไปเยอะอะแล้วมันก็
All sorts of things have happened here.
พูด เกี่ยวกับคฤหาสน์ นะ
I have entertained guests of the highest stature.
โอ้โหแม่ ง เหนื่อย ลุ้นเลยอะ
Now is the time for you to discover your destiny.
ก็ปล่อยลุงฟาเบียสบ่นไปนะครับผม
You have a calling, Lucius. I have been expecting you for much longer than you can imagine.
กำลัง อธิบายแผนการเกี่ยว กับจะทำไอ้เวนแฟกตันนะเวนเฟก
My sons have been a disappointment to me.
ตันคนนี้นะฮะ ก็
But it is you I have been waiting for.
นายจะ ต้องช่วยฉันนะ
You will show us all the way.
โอเค
But you've been reckless in your learning, Lucius.
มันจะให้เราทำอะไรวะ
Jeopardized everything. You've brought too much attention on us,
เร็วๆดิ เหมือนมันบอ กว่าจะให้เราหาอุปกรณ์มาลองเลือดนะครับ
and now we have to deal with it. Can't risk discovery.
พูดเสร็จแล้วทีพูดเสร็จยัง
Don't worry.
ยังอีก
After we dispose of him the right way,
ไม่มี ปัญหาหรอกนะ โอ้เร็ว
you will become much stronger. This is a holy place where the blood will work for us.
เร็วๆเถอะลุง
Well, mainly for you.
ลุง ทำไมมึงพูด นานจังวะ
That's you, isn't it, my boy? Why don't you talk? Are you the prophecy? The master said he'll take his due from my bloodline.
เร็วๆสิลุง กูฟังจนกูเบื่อแล้วเนี่ย
I'm sure you are what he meant. Get this table ready for the ritual while I find the correct scripture.
ผมก็จะ เงียบนะครับเงียบก่อนนะครับ โอเคมันพลาดเสร็จแล้ว ก็ไอเวนทำไมมันไม่ล็อกแขนล็อกขาวะ นอนสลบไป โดนขวดตีหัวนะฮะ เขาบอกว่าเดี๋ยวนะเปิดแมปดิเฮ้ยเปิดเนี่ย เฮ้ยฟาเบียสว่ะ คือ ประมาณว่าแบบ มันให้เราตีหน้าซื่อนะเป็นพวกฟาเบียสไอ้ลุงฟาเบียสนะแล้วก็มันจะให้เราฆ่าฟาเบียสนะ ตอนนี้ก็ไฟมันจุดได้ก็ จุดไปก่อน นะเดี๋ยวของมันมีอะไรมั่ง โอเค จุดไฟ จุดไฟจุดเอาเฮียไม่คิดไฟล่ะ เอ้าทำไมจุดไม่ได้ เอ้า ก็ได้นี่หว่า ทำไมเมื่อกี้มันกดไม่ได้ อ้าวกดไป ยาวๆมันบอกว่าให้เราหาอุปกรณ์กับใส่เลือดครับ มันก็ต้องแถวนี้แหละเนาะ ไม่ใช่นี่มันไม้กางเขน ไม้กางเขน เฮ้ยเอ้ย นี่ใส่ได้วะ ล็อกขาถูกด้วย แล้วไง อุปกรณ์ใส่เลือด เฮ้ยจาน จัดมา เอาไปอีกอัน มันบอกว่ามีอยู่จานใบหนึ่งนะครับที่มันแตกเราจะต้องหา ไอ้นี่มาใส่นี่คือจานใบนี้นะมันพัง เราจะต้องหากาวมาใส่นะกาวอยู่ในห้องเรียนซึ่งกาวมันอยู่นี่นะ นี่คือกาวนะ ที่เราหยิบมาเมื่อไหร่ part ที่แล้วนะ เราหยิบมาแล้วนะครับ ก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะ ใส่ตรงนี้ โอเคเยี่ยม อันเนี้ยใส่ไหน วิ่งรอบครับวิ่งรอบ ใส่ตรงนี้ แล้วก็อันนี้ ใส่ตรงนี้แล้วก็อันนี้ ใส่ตรงนี้เยี่ยมเสร็จแล้วครับ
Let's see here.
ลุงออกมาแล้ว เอาลุงทำไมมองหน้าหาเรื่อง เดี๋ยวนะ แมปมันอันไหนวะผมเริ่มงงปุ่ม เขาคิดว่าเราเป็นพรรคพวกเขานะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะ ลุงมึงบังตรงนี้มันต้องมีมีด แรม จ้วงหลังลุงแม่งเลยได้ไหมวะ เอาได้ด้วยอย่างนี้แรมสิครับ โอ้โห ตายซะลุงมึงคิดว่ากูเป็นเครื่องมือใช้กู ผมไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็น เครื่องมือของลุงนะลุง โดนกระซวกหลัง โอ้ ห้อยตาย ลุงคิดว่ากูเป็นเครื่องมือของลุงกูไม่ใช่นะเว้ย แล้วเลือดก็ไหลลงมาที่จานนะครับ มันจะทำวิธีบูชายันนะบูชายันมึงอะลุงเอ้ยลุงฟาเบรียส ปลดล็อก achievement นะลุงห้อย โอ้โห โอ้ my god ไอเวนนั่นตื่นแล้วนะ
Oh what is this place?
ที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย
What the hell?
มันเกิดอะไรขึ้น
Just let me go. Okay, little boy?
ปล่อยฉันไปเถอะ Little boy แปลว่าอะไรวะ ไอเด็กน้อยหรือเปล่า อ้าว มึงเรียกกูเด็กน้อย แล้วมึงแกะได้ยังไงวะเนี่ย
Okay, now,
อ้าว
let's just calm down and try and figure out what happened here.
มันหยิบ มีดไปตอนไหนวะ ให้ใจเย็นๆ แล้วปล่อยฉันไป อ้าว มึงจะไฟกับ Lucius เหรอ มึงรู้ไหม Lucius เนี่ยแฟนตาซีขนาดไหน ขามิคามิค่าอ้าวเฮียหลบได้ โอ้เชด ชิบหาย
How the hell did you do that?
แม่ง Lucius เสือกไปปลายนี่ครับ
That's what's affecting.
ปาไฟใส่ไม้กางเขนนะ มันเลยรู้ครับว่าเป็นจุดอ่อนของเราฮะ
This will keep you at bay.
ชัดเลยครับ แม่งปรับลงอย่างนี้ เราต้องรีบไปเอาไม้กางเขนขึ้นนะฮะ ทำไม เราต้องจัดการมันนะ เราต้องรีบไปเอาไม้กางเขน ไม้กางเขนอยู่ไหนวะอีกวะ ตรงนี้ ไม่ใช่ แล้วก็ ไม้กางเขน อันนี้แล้วก็ อันนี้ ลุงมึงมาทำไมลุง มึงรู้หรือเปล่าว่ามึงไฟกับใครอยู่นี่ Lucius นะเว้ย ชาร์จรอชาร์จ ตายตาย เป็นไง บอกแล้วอย่ามาไฟกับ Lucius ตายไปซะ Lucius ยืนแอคเลย เดินไปดูศพหน่อยครับเผาครับไหม้เป็นธุลีครับแล้วก็ slow ครับ อ๋อ slow ตอน Lucius เดินเนี่ยก็มาเฟีย โอ้ตายตาย ผ่านผ่านเป็นไง หนูจะไฟกับใครให้ดูรุ่นด้วยครับ Lucius ไม่เล่นนะฮะ Lucius บอกเลย เฮ้อแล้วพ่อครับ พ่อชื่ออะไรนะชาลีฮะก็เดินมา หาหลักฐานที่ห้องพ่อของมันนะปู่นะฟาเบียสนะ ก็เดินมา ที่ห้อง อ๋อ ลือครับลือโตหาหลักฐาน เอาหนังสือตก หยิบ
The Book of Leviathan, Anton LaVey,
หนังสือเหรอ
Invocations to Satan? Prepare war. Wake up the mighty men.
เฮ้ย
Let all the men of war draw near. Let them come up.
เหมือนเขา จะรู้แล้วนะครับว่า
Jesus, Dad. What were you getting into?
มัน รู้เกี่ยวกับพ่อมันแล้วนะครับ มันเป็นเจ้าของบ้านมันน่าจะรู้เกี่ยวกับห้องใต้ดินอะไรปะ
Nancy, I think Lucius might be cursed.
แนนซี่ ฉันว่า Lucius โดนคำสาปนะฉันจะอธิบายเรื่องที่ฉันเจอมา
It's the only explanation I can find. Dad has been missing for weeks, and it seems he was into some really crazy occult stuff.
พ่ อเราหายตัวไปที่ หนึ่งแล้ว เรา ต้อง เอา Lucius ไปหาหมอนะ เพราะว่าลู เซียสมัน เป็นใบ้
I can't rule out the possibility that my father had something to do with this. But we need to get Lucius to a psychologist to find out.
นะ
He can't tell us anything himself.
แม่
Oh my God, Charles!
แนนซี่
Have we not been through enough already?
เอาละครับก็ขอจบคลิปก่อนนะครับเอาละครับก็ขอจบคลิปไปก่อนนะครับสำหรับ part นี้นะครับ Lucius นะครับผมก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ โอเคบ๊ายบายจ้า